เอ้าโอ้ใคร ถ่ายคลิปเนี่ย <laughs> กลับสวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งแล้วก็ แฟนเพจเอกดัมซิ่งด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 ครับก็ มาตลาดครับผมตลาดเช้า มาซื้อของครับผม ก็มาซื้อของอยู่ที่ตลาดครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกด้วยครับเพิ่งหยุดเนาะพี่น้องเนาะมันก็ไปเดินในตลาดไม่ได้ครับ เพราะร้านอยู่ข้างนอกก็ค่อนข้างจะ เปียกครับฝนตก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 แล้วออกจากบ้านมาประมาณ 3:00 นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:40 ครับ บรรยากาศก็นี่แหละถนนเปียกเลยเห็นไหมฝนตกครับ ฝนตกได้ดึกเลยโอ้ รถเราก็ นอนสบายสบายครับเนื่องจากว่าพวงมาลัยผมพับได้พับขึ้นได้มันไม่ติดขานะครับเนี่ย มันจะโล่งนะครับผมใช้แบบคอพับได้มันก็เลยนอนได้สบาย นะครับ นี่แหละผ้าห่มก็มีครับ โอ้บรรยากาศชุ่มฉ่ำซะเหลือเกินพี่น้องยามเช้า อะไรโทรศัพท์จะตกพี่น้องนะแป๊บนึง โทรศัพท์จะตกครับ ก็เขาก็ แล้วก็จะออกไปซื้อของนะครับ 4:00 จะ 5:00 แล้วแป๊บเดียวเวลานี่บอกเลยว่า ช่วงนี้เดินไวมากครับ ปอแป๊บปอแป๊บเที่ยงปอแป๊บปอแป๊บ 5:00 ครับ ผมออกจากบ้านมาประมาณ 3:00 นะครับผมตีประมาณช่วง 3:00 นะ ช่วงออกจากบ้านมาฝนก็ลงเม็ดมอแมะมอแมะมานะครับ นอนสบาย วิทย์เนี่ยพี่น้องอาชีพพ่อค้าแม่ขายครับถ้าท่านใดมาตลาดตอนเช้าก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง วิถีชีวิตครับ ช่วงผมไปขับรถไถให้ทีมงานไปทำงานก็มาทุกเช้าแบบนี้แหละพี่น้อง ก็จะไม่ค่อยมีเวลานอนอ่ะส่วนมากจะนอนตะวันครับพอ2 ทุ่มก็จะนอนละ ช่วงนี้พายุเข้าครับช่วงนี้ ชุ่มฉ่ำซะเหลือเกิน เราก็รถเราก็ไม่ต้องห่วงครับมีผ้าห่มมีอะไรเรียบร้อย แล้วก็ ผมมี2 ผืนนะครับอยู่บนรถ โอ้หอมดีจังเจ๊เขาซักมาไว้ให้นะครับ เอาไว้หลังเบาะแล้วก็ผ้าห่มสีแดง1 ผืน เอาไว้หลังเบาะ การใช้ชีวิตนะครับในการใช้ชีวิตเนี่ย พูดมันคลื่นเนาะ บอกเลยว่า เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกทั้งคืนครับ ตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ฝน ตกทั้งคืนเลยครับแบบว่าตกแรงมากเลยนะ ปิดไฟกัน เราจะไปดูดิว่าของมายัง มีอะไรมั่ง โอ้มาแล้วตัวนี้ ของเริ่มมาส่งแล้วครับ ได้ไปสั่งไว้ครับ เว้ยอันนั้นไม่ใช่เบียร์นะ แม่ค้าเขาก็เริ่มมาส่งของให้แล้ว ฝนตก อะไรวะเนี่ย แหนม อ่ะ ดูว่าทำไมเราต้องมาแต่เช้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าตลาดละเดี๋ยวอีกสักพักสูบ เติมพลังก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าตลาดไปเอาของ กับข้าวมาไว้ที่รถครับ ตัวฝนน้ำท่วมนะฝนตกนะครับ บอกแล้วตกทั้งคืนครับมาถึงยังไม่หยุดตกเลย กันชนหน้าก็ <laughs> ยังไม่ได้ใส่นะครับพี่เก่งกำลังจะมาให้ก็ไม่ได้มาแล้ว ก็พี่เก่งก็รักษาตัวก่อนครับก็ ติดโควิดพี่น้องกักตัว นู่นแหละรอกักตัวหายแล้วเจอกันครับกันชน อุตส่าห์ล้างรถเมื่อวานครับเมื่อวานนี้รถดูไม่ได้เลยเมื่อวาน ดูหม่อมก๊อกเหรอ ดูฝนเริ่มมืดมาแล้วครับ ช่วงนี้ ก็น่าจะได้หยุดงานแบบ ยาวๆเลยอีกแล้ว ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ผมจะเดินเข้าตลาดแล้วไปเอาของแล้วครับฝนก็เริ่มหยุดแล้ว จะเดินไปเอาของ ที่ในตลาดครับ เรามาไม่ได้ไงมันเปียก โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเพจแล้ว Facebook ด้วยนะครับเอ้ย เพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผม ไปบ๊ายบายครับสวัสดีครับ